แร่ อินทรีย์วัตถุ ต่อไปก็คืออะไรคะ น้ำในดิน น้ำเป็นวัตถุดิบในการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืช ช่วยละลายแร่ธาตุในดิน ให้พืชเจริญเติบโต มีอยู่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำนั้นจะแทรกอยู่ระหว่างเม็ดของดิน นะคะ จะแทรกอยู่ในระหว่างเม็ดดิน ซึ่งเราได้ทำการทดลองในชั้นป หนึ่ง มาแล้ว เอาดินใส่ถุงแล้วเราก็มัด ปาก แล้วเราตั้งตากแดด สิบนาทีผ่านไปเราเก็บถุงมาดูผลปรากฏว่าในถุงมีอะไรเกิดขึ้นเต็มไปหมดคะ มีไอน้ำเกาะอยู่ภายในถุงมากเลย ไอน้ำนั้นมาจากไหน ก็มาจากดิน เพราะฉะนั้นจึงสรุปได้ว่า ในดินก็มีน้ำอยู่ด้วย อันนี้เราใช้ความรู้เดิมตั้งแต่ชั้นป หนึ่ง นะคะ ตั้งแต่ชั้นป หนึ่ง นักเรียนบอกว่าเหนื่อยจริงๆเลยค่ะคุณครูคะ แม้ทำไมวันนี้จดเยอะจังคะ เอาละข้อสุดท้ายที่เป็นส่วนประกอบของดินตัวสุดท้ายก็คืออะไรคะ อากาศ นะคะ อากาศที่อยู่ในดิน เป็นแหล่งที่ให้แก๊สออกซิเจนแก่พืช และสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในดิน มีประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ มีประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อากาศนั้นจะแทรกอยู่ระหว่างช่องของเม็ดดิน นะคะแทรกอยู่ระหว่างช่องของเม็ดดิน เป็นแหล่งที่ให้แก๊สออกซิเจนแก่พืชพืชก็ต้องการออกซิเจนเหมือนกันแล้วก็สิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในดินอย่างเช่น หนอน ไส้เดือน หนู มด งู ปู ตะขาบพวกนี้อาศัยมีบ้านอยู่ที่ไหนคะในดินนะคะ จากข้อนี้เราได้ทำการทดลองไปตั้งแต่ระดับชั้นป หนึ่ง และชั้นป สาม โดยเอาดินที่เป็นก้อนมาแล้วมาหย่อนลงในน้ำพอเวลาผ่านไปก็จะมีฟองอากาศผุดออกจากก้อนดินทีละ นิดทีละหน่อยทีละนิดทีละหน่อยใช่ไหมคะ จึงสรุปได้ว่าภายในดินนั้นมีอากาศเป็นส่วนประกอบเพราะว่ามันแทรกอยู่ในระหว่างช่องของเม็ดดินนั่นเอง เรียบร้อยทั้งหมดนี้คือส่วนประกอบของดินซึ่งถ้ารวมกันแล้วมันจะได้กี่เปอร์เซ็นต์คะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่ายี่สิบห้าบวกยี่สิบห้าเป็น
ห้าสิบ
ห้าสิบบวกห้าเป็น
ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้าบวกสี่สิบห้าเป็น
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์พอดีเป็นส่วนประกอบของดิน นะคะถ้าเราอยากจะเขียนเป็นแผนภูมิรูปภาพเราจะเขียนได้ว่าอย่างไรบ้าง เมื่อสักครู่นี้คุณครูก็เขียนให้ดูไปหลายรูปใช่ไหมคะโดยเริ่มจากรูปนี้ก่อน รูปนี้เห็นไหมคะเขียนสัดส่วนให้เรียบร้อย ถ้าไม่อยากจะเขียนอย่างนี้เขียนยังไงได้อีก เขียนแบบนี้ก็ได้ ส่วนประกอบของดิน หรืออันนี้มันไม่ดีอยากจะได้แบบสามมิติ สามมิติมีความลึกมีความสูงมีความหนา อ่าออกมาเป็นแบบสามมิติ ซึ่งไม่ให้ดูอย่างเดียว ต้องลงมือทำด้วยผ่านกิจกรรมในวันนี้ให้นักเรียนทำอะไรนะคะสรุปสุดท้ายและ อ่ะก่อนที่จะไปถึงกิจกรรมขอทบทวนอีกเล็กน้อย ตกลงวันนี้เราเรียนรู้เรื่องของส่วนประกอบของดินมีด้วยกันทั้งหมดกี่ส่วนคะ มีด้วยกันทั้งหมดสี่ส่วนส่วนแรกคือ หินและแร่ธาตุเราอาจเรียกได้ว่าอนินทรีย์วัตถุมีกี่เปอร์เซ็นต์คะ มากที่สุดเลยมี สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลำดับที่สองคืออะไรคะ อินทรีย์วัตถุมันก็คือพวกซากพืชซากสัตว์ที่มันเน่าเปื่อยผุพังมีกี่เปอร์เซ็นต์เองคะ ห้าเปอร์เซ็นต์ เองเป็นสิ่งที่มีน้อยที่สุดต่อไป น้ำในดินหรือส่วนของน้ำมีกี่เปอร์เซ็นต์เองคะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนสุดท้ายส่วนที่สี่ก็คือ อากาศมีกี่เปอร์เซ็นต์คะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะเอาละเราทบทวนแล้วเดี๋ยวเราให้ทำกิจกรรมพร้อมๆกันไปดูจากสไลด์เลยค่ะกิจกรรมที่เราจะให้นักเรียนทำให้นักเรียน เขียนแผนภูมิ บอกส่วนประกอบของดิน ตามความเข้าใจของนักเรียนที่เรียนในวันนี้ เขียนลงวาดลงในไหน วาด ลงในสมุด เปิดหน้าใหม่ เหลือเท่าไหร่ไม่สนใจขึ้นหน้าใหม่เลยค่ะ ขึ้นหน้าใหม่แล้วก็เขียนกลางหน้ากระดาษแผนภูมิบอกส่วนประกอบของดิน แผนภูมิ บอกส่วนประกอบของดิน แล้วให้วาดให้ ให้เต็มหน้านะคะบางคนเมื่อปีที่แล้ววาดนิดเดียว แผนภูมิ บอกส่วนประกอบ ของดิน แผนภูมิบอกส่วนประกอบของดิน เขียนกลางหน้ากระดาษเสร็จแล้ว เราก็ลงมือวาดเรารู้แล้วนี่ว่าเขามีกี่เปอร์เซ็นต์ใช่ไหม คะ ขอรูปหนึ่ง อ้าว เอาแบบสามมิติหรือเปล่า ไม่ ปึ๊บ เรารู้ว่าน้ำกับอากาศมีอย่างละเท่าไหร่นะคะยี่สิบห้ามันต้องครึ่งหนึ่งแน่เลยแบ่งออกเป็นสี่ส่วน น้ำเท่าไหร่คะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อากาศเท่าไหร่คะ ยี่สิบห้า เปอร์เซ็นต์ ที่เหลือ ใช่ไหมไม่ใช่ ห้าเปอร์เซ็นต์ มันน่าจะแค่นิดเดียวปืบอันนี้ก็ลบออก ก็จะได้แล้วอันนี้ก็คืออะไรคะ หินและ แร่ธาตุกี่เปอร์เซ็นต์คะ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ เล็กมาก อินทรีย์ วัตถุ กี่เปอร์เซ็นต์คะ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทำไมคะ ระบายสีให้สวยงาม เอาละหรือ ลองย้อนไปดูที่สไลด์กัน นักเรียนบอกว่าผมอยากวาดแบบนี้ครับแบบนี้ได้ไหม แบบนี้ได้ไหมคะ แบบนี้ก็ได้นะคะ หรือบอกว่าไม่ชอบ ชอบอีกแบบหนึ่ง แบบนี้ที่คุณครูวาดให้ดู บางคนบอกว่าไม่ไม่ชอบแผนภูมิแบบนี้ค่ะชอบแบบสามมิติ มีความลึก ก็วาดแบบนี้ก็ได้นะคะ ให้เวลาวาดภาพระบายสีช่วงนี้ ห้านาที ห้านาทีนะคะ ทั้งต้นทางแล้วก็นักเรียนปลายทางไม่รีบเพราะฉะนั้นเขียนตัวหนังสือเขียนให้อะไรด้วยคะ เขียนให้สวยนะคะเขียนให้สวย